ปิ๊งจุดประกาย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรรณวิสาสำราญน้ำหวานมาจากโรงเรียนปทุมวิไลค่ะ
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกันไปก็ทิ้งกันหน้าตาเฉย โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย ทำไมต้องลองให้รู้ไปเลยสักที
น้องหวานก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าไปกดไลค์ในแฟนเพจปิ้งจุดประกายของที่ได้มาถ่ายทำในรายการโรงเรียนของเรานะคะ น้องหวานก็ขอให้ทุกคนนะคะ เข้าไปใน Facebook เพจปิ้งจุดประกายกันเยอะๆด้วยนะกันนะคะ ขอบคุณค่ะ มองได้แต่อย่าชอบ เพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำ คุยได้แต่อย่านานสร้างความผูกพันให้ใจฉันไว้วัน สนิทได้แต่อย่ามาก เพราะมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันที่ไม่ได้ ก็ขอไว้นานรักของฉันเธออย่าปันให้ใคร ขอบคุณค่ะ
ปิ๊งจุดประกาย